มื้อนี้จะไปไสครับ มารับผู้ลางคน เดินทางไปหาเลาะอีกแล้วครับ หาแล้วใส่ตัดผมเฮา สวัสดีครับ จะไปไสเฮาเลาะเบิ่งครับ เฮ้ย ฮ้อนแดด ไปหาเลาะกินตำบักหุ่งอยู่ทางใดวะบุ
โอ้ย อืดท้อง
เออ ไปทางใดมื้อนี้ บ่รู้แล้วสิมาก็ไปสิ
เอาอิ่มแล้วอะ
ไป ลุย
ต้มแล้วปะ
พี่น้องป้องปายครับ ที่ติดตามชมที่ช่องคนอีสานพาเลาะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยครับ มื้อนี้ออกมาเล่นภูครับ มื้อนี้ออกมาเล่นภูกับเจครับ กับอ้ายเพิ่นมาหาเลาะเบิ่งนะครับ ผักหวานแหน่ หยังแหน่ล่ะครับ ผักเก็บผักครับ เอาของที่มันกินได้อยู่ได้นะครับ ตามวิถีอีสานเฮา วิถีชีวิตเฮา หนีโควิดครับ นะ อย่าเดินทางอย่าเลาะครับ ตามนโยบายของรัฐนะครับ คันบ่อยากเป็นโรคนะครับเนาะ เอา มื้อนี้สิไปลุยหยัง ติดตามเบิ่งครับ เก็บผักครับพี่น้อง ไป เล่นภูครับ เก็บผักพี่น้อง เก็บผักกิน ผักอิหยัง
ผักติ้ว
ผักติ้วครับ วิถีชีวิตครับ เก็บผักติ้ว
คือว่าอยากกินซุปผักติ้ว
ซุปผักติ้วได้มื้อนี้
ไป
เอาซ้ำเลย ไว้ละ โอ้ พี่น้อง กล้วยไม้ครับ งามครับ อยู่เทิงภู นี่ติดถนนเลย งามครับพี่น้องครับ กล้วยไม้ครับ
แต่เอาบ่ได้เด้อครับ
แต่เอาบ่ได้ครับ มันเป็นของป่าเพิ่นครับ เอาไว้ให้มันสวยสมไว้นี่แหละครับ งามดีครับ กล้วยไม้ครับ
งามบ่
งามพี่น้อง งาม เอา จงไว้นี่แหละ ไปเฮา เอาละ ตามเจไป นี่ยังอีกวะนี่ ผักหยัง ผักกระโดนครับ ผักกระโดน ภู
ผักกระโดนใหญ่พี่น้อง ผักกระโดนใหญ่
มันบ่ฝาดติ
แต่ฝาดอยู่ ก็ต้องมีรสฝาด
ฝาดเด้ครับพี่น้อง
ห่อกับบักเขือคืนกินกับ
ว่า
ป่นไหม
กินกับแจ่วบอง
อุ้ย มันนอก
กินกับป่นว่ะ โอ้ย แม่นบาดในครับ
เอาเลย มันนอกว่ะ เก็บเอา เก็บเอา
นี่ครับพี่น้อง
จะได้ตัวต้นผักกระโดน
ผักกระโดนครับ
ยอดบ่อวบคือมื้อนั้น
มันอวบแล้วมันยามแล้งเนาะ อวบจังได๋
มันว่ามื้ออ้ายเก็บ
โอ้ มื้อนั้นมันซุ่มอยู่
อันนี้มันโป่งย้อนว่าฝนลง
ครับ เก็บผักกระโดนครับพี่น้อง หากิน
กำลังหมาเหี่ยวหาดจะไปเก็บ
บุ้ย หมาใส่สิ
หมาป่า หมาป่าไปหยัง เป็นสมุนไพร หมาป่าเหี่ยว เก็บผักกระโดนครับ
กินหลายๆก็บ่ดีเด้
แม่นอยู่ หิวได้เนาะ
เป็นหิว
เอาก็กินมือละใบ
โอ้ย
อันนี้ก็จะกินครับ
อยากกินหลายๆเนาะ
เอาว่าไป โอ้มันกินหลายบ่ได้เลยมันเป็นฝาดๆเนาะ
เพราะว่ามันเป็นนิ้ว
เออเป็นหิวนี่บ่
ต้องมีแนวกิน
เออต้องมีแนวกินตัดมันบ่
รู้จักอยู่
เออหายโซ่ดู เอ้ยเอาอีกแล้วเจ้าเอาอีกแล้วเขามาไกลอีกแล้ว
เก็บออนไลน์
เออเอา
ซุ่มใบใหญ่ๆมันก็
เอาแล้วพี่น้องเก็บอ่อนก็บ่ได้บ่นี่
แน่
ผู้ใดมันถุงยามประจำกายเพิ่น
เก็บก็เก็บอ่ะไม่ได้ว่าดอก
ไปเฮา
ไปพอแล้วล่ะ
กินเบิดคือเอาล่ะ
พอพวกไปพื้นนั่นแหละ
หาสิ่งธรรมศาสตร์ครับ เราหาธรรมศาสตร์ มาอีกแล้วมาอีกแล้วรอบผู้อีกแล้ว ทางไหนวะ นี่
หน่อยคัก เอา
ผักติ้ว
ถึงว่ามันตาย
เก็บผักหวานอีกแล้วครับพี่น้อง
ฮะ
มันนี่
เอา ใส่บัน
เอาไปใส่กล้วยใหม่หรือว่าใส่กล้วยใหม่ออก
นี่อยู่
พูดต้นนี้อยู่เลย
พอดีมาใส่หมดแดงใช่ไหม
โอ้ยแต่จังคาบี้มาแดงกันเลยมาเทศอย่างนี้
นี่ปะบุ๊
พอเดี๋ยวมัน
เอา มาเล่นผู้แล้วพี่น้องหาผักหวานไปลวกกินกับ อาหารแรง ครับ นี่มาอีกผู้หนึ่งครับมาคนละผู้กับคลิปก่อนเด้อครับเด้อ คลิปนี้ต้นทางนี่สิบ่ใหญ่ปานใดครับ ถ้าพูดสิแตกต่างกันอยู่เด้อพี่น้อง ครับแตกต่างกันอยู่ ห้อยคนเก็บก็หลายอยู่เด้อ ดอกต้นหนึ่งครับพี่น้อง เก็บไปเฮา สบายสบายครับพี่น้อง นี่เป็นแมงบงกินพร้อมกับพี่น้อง แมงบงกินยอดผักหวานบัดนี้เฮา ลุ่ม ยอดผักหวานกับบุปผงครับ เจ้ามาเก็บเอาเด้ มีคนมาเก็บ แม่น มีปลาที่จะต้นหน่อย แต่ผักหวานเลยครับ ช่วงนี้
ช่วงนี้น่าจะเป็นผักหวาน
ครับ เดี๋ยวช่วงเฮ็ดก็ไปเก็บเฮ็ดอีกเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็นครับฤดูการเฮ็ดติดตามตอนต่อไปเลย น่าจะเป็นผักหวานแล้ว ก็คือเก่า เก็บคือเก่าไผสิว่าก็สร้าง
เอามาเก็บคือเขา
เนี่ยมันโควิดเนาะ คุณ นี่เสียงหยัง เสียงช่วงใต้ตัวนี้ไหม ต้นอยู่พี่น้องแต่มันต้นน้อยซื่อ รี่อยู่ใต้ใบ
ตายว่าปลาผิดอ่ะ
รี่อยู่ใต้ใบอัน ไม่ไหม โอ้ ยอดน้อยบ่เอาครับปล่อยไป ดูนี่ ผักหวานครับ
เก็บไปเก็บมาสิได้แกงดีจัง
มันก็ได้อีหลีแล้วเนาะ เก็บอีหลีได้บ่ได้เก็บอีเหล่น จะยอดหน่อยครับ เก็บเล่มๆ ไต่ๆจังหน่อย สบายสบายม้วนๆ เฮ้ยจามไปสิเด้อครับผม ลงแต่คลิปผักหวานอยู่นี่เนาะ คนเบิ่งดิสิเบียร์ Action action หวานครับผักหวานครับหากินหาอยู่ อีกแล้วผักหวานอีกแล้วว่าถึงมาเล่นเก็บผัก เมียงเกาะ
ติว
ผักติ๋วซื้อ เห็นปลาผักหวานแล้วรู้ใส่รถ นี่ยอดบ่ โอ้ยยอด
นี่เดี๋ยวแต่
กระจังว่าฟ้าต้นนี่แหละมียอดบ่ ครับผักหวาน
โอ้ย นอนจอก็บอกเขาเก็บ
เอ้ากับผักหวาน
ต้นนั้นก็บ่มียอดบ่นะ
ครับผักหวาน หาเบิ่งน้ำมันนี่ก่อนนี่มันขันมันมีมันต้องเป็นอยู่กลุ่มเดียวกันนี่แหละ
คือเป็นหมู่
เออ
มีอยู่ต้นแต่มันบ่มียอด
เป็นหมู่ใช่ไหม
ว้า บ่มีหยังใดก็เก็บอยู่นี่ดิ
ต้นใหญ่ไหม
ควรถามหาต้นใหญ่อีก ต้นใหญ่ก็ข้ามฟังไปหั่นดิ
หาขึ้นไปในก้อนใต้นะ
กล้องก็เป็นไปทั่วแล้ว โอ้ยแมงบง โอ้มันกินผักหวานครับแมงบง นี่พี่น้อง บ่ชัดแล้ว นี่ครับ
เอ๊ะไม่บ่ง
แมงบ้งกินผักหวานครับ ขอซะย้อนนี่แหละ ไป
ถามตัวเติ้ลเบียงคือซิวขึ้นกับฮอกกับขึ้นได้ตัวอยู่ข้าง2 เม็ดปวดปวด
ก็หู้แล้วละว่าเหตุผล ยังสิวเกิด
เนี่ยต้นมึงดู อยู่ข้างเลยเนี่ย
เก็บผักครับ
สี่คู่
สองตุ้มบางใหญ่ซ้อนกัน เอา มันไม่ได้แก่นะนี่
มันบ่งเอาออกไง
ใส่ดูนี่เอามันไปน้ำรด
มันกับบปล่อยไงมันกินเนาะมันเอามันมาอยู่
นี่ตัวน้อยอยู่หัน ตัวนึง ตัวมันก็โกงมันบ่น่ะ
มันบ่งกิน เออ กินพลังโปงเอียง
แมงบ่งกินผักหวานเบิดเลย พี่กำลังโปงของแท้อยู่ใต้ๆพี่ ผักหวานกำลัง ออกเนี่ยแต่ว่า เสร็จแมงบ่งวะเดี๋ยวเบิ่งส่ง
มันก็เอาชีวิตมันหลอดเนาะมันบ่ง
สิกลับแล้วพี่น้องบัดนี้อันนี้ก็คือต้น ก้อนที่เขาไปหารถครับ เก็บผักหวานแน่ผักแน่ ที่จริงว่าได้ว่าสิมาเก็บผักหวานได้พี่น้องมันมาต่ำปลาผักหวานซื่อๆก็เลยจัดเลย โอ้น้ำ เลยจัดเลยครับ จัดผักหวานเลย กล้องเป็นยังไงเป็นยังสิ มืดเนี่ยครับไป ต้นนี้ครับ นั่นพี่น้องบ่นี่ลงมาจากทึ่ง ป่าแล้วกัน ย่างลงหน้าหาผักอีกแล้ว อยากได้ผักกันจ่องมาสั่น โอ้ย เอาไปเบิ่งครับมันสิมีบ่
บ่ลงเด้อใส่รองเท้า
ใส่สุคนละ มีหยอดบ่นี่เอ๊ะมีหยอดบ่ โอ้ยบ่มี
นี่คู่นี่อยู่นะ
มันอยู่ไก่โพดเว้ย
ลงไปเอารถ
รองเท้าเปียก
นี่แม่นเบิดกัน
สกปรกบื้ย <laughs> ผักบุ้งก็งามวะ เอาหน้ามาแต่ใส่ขึ้นหลายแถวบัด
จังว่า คือถามว่าหลายขึ้นบ่
ผักบุ้งขาวแม่ตัว
เอาไอ้ตายนี่เก็บไปอยู่
นี่ครับผักกันจอง โอ้ยมันหยอดแก่
ข้าเต้น
เปียกเลย ผักกันจองดอกมันครับ หยอดมัน เดี๋ยวโอเค พี่น้อง เก็บผักกันจองครับ เห็นน้ำแล้วบ่อยากลงน้ำซะดิบัดนี้ ฮอดบ่นั่น โอ้ยบังดู <laughs> ดึงขาดอีกตั้งหาก
มันมีอันมีคนนี้ เอาได้ในเลยเด่นน่ะ
ดี
เอาเลยนะ
ผีเอาเลยเหรอ นี่ก็จะผีเอาเหมือนกัน ไม่มีให้ผีเลยนี่
ต้นดึงเอาห่างอันนี้นั่นเลยเด้อ
โอ้ยคือกระดึง กันจองพี่น้อง ตำแมลงนี่ ประเภทตำ นี่
อุ้ย รอยควาย
ผักกันจองครับ
เหม็นอุจจาระตรงมากเลย
ภาษาไทยวางใดคือผักกันจอง
แต่คัดจองหนละ
มันมีอีกคำหนึ่งเด้
ก็คันจองไง
ไข่จอง
คัน
คันเลยจอง ตัวนึงครับ
พายน้ำ
โอ้ตกขี้ตมซะเนาะพี่น้องไปดิ ยักๆแล้วโอ้ย ดีกว่า ตม ครับ คันจองครับ มีเบิดโหลดน้ำน่ะถือน้ำหอนก็อ่อนเบิด
อุ้ยน้ำตัวนี้
น้ำอยู่แต่มันจะเหยียบไม่ก็ได้ ไม่มียอด
อุ้ยแก่
นี่ไงยอดนี่ไง
มันแก่แล้ว
เห็นไหมเปิดเบิ่งดูเห็นไกลๆยอด
นี่เหรอ
ใช่ โอ้ยแก่จริงจังเลย
มันแก่แล้ว
มียอดบ่ล่ะ คนมาเก็บเบิดแล้ว เฮ้ย เขาเจ้าก็กินด้วยกันเนาะ เขาก็กินเขาก็มารุ่น ไม่มีซ้ำ บ่มีแล้วพี่น้อง ได้เท่านี้ละ ครับ ผักกันจองผักหวานผักติ้วเนาะ ครับ ที่ได้ คุณกำลังเก็บมาอีก
ช่วยกินก่อน ช่วยกิน
ก็กิน เอาพอละไปกลับ
พอแล้ว
กลับบ้านครับพี่น้อง กลับบ้านแล้ว ได้ผักขั้นจอง ผักขั้นจองครับ ไว้ ตำ ตำยังเขาเอิ้นมายังตำยังเกาะ ตำเหลาบ่ บ่ใส่ตอนบักฮุ่ง เอา คลิปนี้ไปแค่นี้ครับ ไปเลาะเล่นซื่อๆเด้ ไปเห็นปลาผักหวานก็นำผักหวาน เห็นผักก็เห็นผัก ผักก็เอาผักนี่ครับ ไม่ได้แค่นี้ บ่มีสาระหยัง <laughs> ครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ